ยอดเลยนะครับ
อีสานขนานแท้เนาะ
ครับผมใส่ดีอีกใส่ดีถ้าไม่ขมก็ใส่เพี้ยดีเข้าไปครับผม
ครับ
ขมไปโอ้โหสุดยอดครับ
อื ม
นี่หน้าตามนขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับ
อ่าทีนี้อยากให้ทำเสร็จแล้วให้ชิมลองดูให้นะลองดูนะ
อ่า ครับนี่เอาผมจะชิมให้ดูนะดูชิมมาดูครับผมชิมดูครับผม
โอ้โหน่ารับประทานมากๆเลยครับเห็นไหมครับ เป็นไงอร่อย
โอเคครับผม
อร่อยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับ
สดๆครับผมเนื้อสด
ก้อยอีสานขนานแท้เลยนะครับ ก้อยแซ่บๆอีสานขนานแท้เนาะ
ครับผมแล้วนี่คือตอนสี่เหลี่ยมเนี่ยครับคือว่าซอยจุครับผมซอยจุนะครับผม
ซอยจุนะครับ ครับ
อันนี้ก็น้ำพริกขมนะครับ
น้ำพริกขม
ใส่ดีใส่
ใจดีครับ
ครับผมใส่ดีวัวนะครับสดๆครับผม
อ๋อน่ารับประทานมาก
ถ้าเห็นแล้วก็น้ำลาย
ๆครับ
แตกเลยนะครับผมช่วงนี้
ครับ น้ำลายแตกน้ำลายหกเลยเนาะครับอืมเปรี้ยวปากเลยนะครับในการทำก็ม
<laughs> มากเลย ก็คือต้นหอมผักชี
ี อ่าต้นหอม
แล้วก็ใบมะกรูด
หอมผักชีนะครับตอนนี้ก็เตรียมมาแล้วนะครับ
ใบมะกรูดครับผมแล้วก็หอมเปรย์
อ๋อในใบมะกรูดก็เตรียมมาแล้วนะครับ
ครับผมใบมะกรูดแล้วก็เราก็มาหั่นครับผมหั่นบางๆ
แล้วครับครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการหั่นนะครับ
บางๆครับผม
เห็นไหมครับอืม
นี่บางๆครับนี่บาง
ทำอย่างกระฉับกระเฉงเลยนะครับคล่องแคล่วคล่องว่องไวนะครับ
ๆนี่ นะครับ
อีสานขนานแท้เนาะ
ครับผม
อีสานขนานแท้
ครับ ทีนี้ก็ซอยเสร็จแล้วก็เราก็เอาใส่ครับผมใส่
ครับโอ้โหมาปรุงนะครับปรุงโอ
ก็ใส่ครับผมใส่เอ้ อใส่
เห็นไหมครับ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับ
ทีนี้เราก็เราก็เอา
ขั้นตอนต่อไปครับทำอะไรกันต่อ
เอาข้าวคั่วใส่นะครับข้าวคั่วใส่
อ๋อข้าวคั่วนะใส่ไปแล้วนะครับคั่วนะครับ
ครับผมพอประมาณ อ่าข้าวคั่ว
นะใส่มากอร่อยมากเนาะ
แล้วก็พริกป่นครับผมพริกป่นขอขนาดแท้
อ๋อพริกป่น กับพริกป่นใส่นะครับ ไม่เป็นไรครับ
ก็ ด
ต่อไปี
ดีครับผมเอาดีวัวใส่ครับ
อ๋อดีเขาเรียกว่าดีขมนะเป็น
ครับดีขมครับผม
ที่ ที่เป็นพระเอกของเราเนาะ
แม่ครับผม
ที่เป็นพระเอกเป็นพระเอกดีขมเนาะ
เป็นพระเอกครับผมครับพระเอกครับผมอ่าดีขมครับ
อืม
ทีนี้ก็พี่เอ้ยเกลือกับชูรสพี่ผม
ครับ
น้ำปลาไม่ต้องใส่ครับผมถ้าใส่น้ำปลามันจะคาวครับผม
อ่า อ๋อครับใส่เกลือเนาะ
เราใส่เกลือตัดอย่างเดียวครับ ครับใส่เกลือครับผม
อืมครับ
ใส่เกลือกับชูรส
ครับ
ชูรสเราก็ใส่พอประมาณนะครับอย่าไปใส่มากใส่มากใส่เยอะก็แซ่บอร่อยครับ
ใส่ใส่ใส่มากแซ่บมากเนาะใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะ
เออใส่หลักแซ่บแซ่บหน่อยครับผม
เออครับครับ
พอประมาณครับผม
ครับ
แล้วก็เกลือเกลือสักปลายช้อนหนึ่งครับผม
เกลือนะครับเกลือใส่ลงไปนะ
เกลือครับเกลือ เอ่อ
อืม
อ่า ทีนี้พอทีนี้เราก็เข้ากันนะครับเข้าเข้าหากันนะครับทีนี้ครับ
น่าทานมากๆเลย อ่าต่อไปแล้วก็อืมคนเนาะ
ครับคน
อืม
นี่ครับอย่างนี้ครับหน้าตามันครับผม
ครับ
คนๆครับให้มันเข้ากันครับ
ลาบเลือดก้อยเลือดนะครับอืม
โอ้ออกมามันใหญ่
อร่อยอร่อยเนาะ
ครับ นี่แหละครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ ครับ อันนี้คือพระเอกของเราครับเป็นคนทำวันนี้นะ <laughs> เออ
ครับผม อย่างนี้สุดยอดเลยนะครับผมแถวอีสานเราก็อย่างนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
อีสาน อีสานขนานแท้เนาะ
ครับผมใส่ดีอีกใส่ดีถ้าไม่ขมก็ใส่เพี้ยดีเข้าไปครับผม
ครับ
ขมๆไปโอ้โหสุดยอดครับนี่หน้าตามจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับ
อื ม อ่าทีนี้อยากให้ทำเสร็จแล้วให้ชิมลองดูนะลองดูนะ
อ่า ครับนี่เอาผมจะชิมให้ดูนะดูชิมมาดูครับผมชิมดูครับผม
โอ้โหน่ารับประทานมากๆเลยครับเห็นไหมครับ เป็นไงอร่อย
โอเคครับผม
อร่อยเนาะสุดยอดเลยครับ อ่าอีกอีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง เห็นไหมครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตักตักเยอะๆอืมอืม
ถ้าอยากให้ดีนะครับผมอยากให้ดีก็มี
ครับใส่
มันจะใส่ครับผมอันนี้ผมไม่ใส่มะนาวครับ
แล้วโอ้ใส่ดีไปแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ใส่ดีขมไปแล้ว
อย่างนี้เนี่ย นี่ครับ
อืมใส่ลูกโดดเนาะลูกโดด
ครับพริกด้วยครับผมพริกอย่างนี้ด้วยครับ
เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ครับนี่ครับ ลองนะครับ
โอ้โห น่ารับประทานมากๆเลยครับยอดเยี่ยมเลยครับนี่นี่เขาเรียกว่า
ก้อยครับผมก้อยอีสานครับสถานแท้
ก็อีสานโอ้อีสานขนานแท้เนาะ
ครับผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลยครับ
เฮาก็สิเอิ้นลาบนั่นล่ะเนาะ
ครับเออครับครับ
แต่ว่า
โอเค เห็นไหมครับ น่ารับประทานมากๆเลยครับ อืม แล้วแก้มแก้มน้ำลำไยหน่อยไหมมีน้ำลำไยป่ะ
มีครับผมมีแต่น้ำน้ำไยขาวครับ
อ๋อ
น้ำลำไยแบบ
ครับ อืม
ดั้งเดิมของภาคอีสานเราเลยนะครับ
ครับอีสานขนานแท้เนาะ
ครับผมกับน้ำปานาเฮาแหละครับผม
ครับ
น้ำปานาครับผมคือเลือกน้ำใสครับผม
ครับครับ ครับ
อืม
แก้มไป โอ้ เยี่ยมมากๆเลย สุดยอดเลยครับ
โอ้
สุดยอดเลยครับอาหารนะครับอืม
เผ็ด พี่เอ้ยเผ็ดเผ็ดบาทนี่พริก
ครับครับอืม
เป็นซอยจุ้ครับผมสี่คูณสี่นะครับตัวนี้ตอนสี่คูณสี่เลยนะครับผม
มาซอยจุอืม อ๋อลองชิอาชิ
น้ำพริกนะครับผม
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นน้ำพริกนะครับพริกผม
อืม โอเค
นี่ครับ อ้าวตักขึ้นมานะครับเนี่ยคือสี่คูณสี่ครับผม
ครับ เอาชิมชิม
สี่นะไม่ใช่สี่คูณร้อยนะที
<laughs>
แต่ว่าพี่น้องเอ้ยอย่าลืมนะครับเนี่ย สุดยอดเลยครับของภาค
ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ สุดยอดเลยครับสี่คูณสี่
แต่มือกล้องก็ยังได้แตกกันเหมือนผมเลย
ครับครับ
อืม
เห็นแล้วน้ำลายเลย
น้ำลายใหญ่เลย
อดไม่ได้ครับใช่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 โอ้ครับเห็นไหมครับโอ้อร่อยอร่อยสุดยอดเลยครับ
สุดยอดแล้วครับผม
ครับ
กดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับอย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เนี่ยสุดยอดเลย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อีน้องกินแฮงอยากเฮ็ดอยู่แต่มันเฮ็ด
โอ้
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม